นักเรียนเคารพ สวัสดีครับคุณครูวันนี้หนูผมเรียนแล้วครับ สมุดดินสอพร้อมครับ วันนี้หนูตั้งใจเรียนครับแต่นักข้างคนรู้ใจเรียนยังไงก็เกรดสี่ครับเหลือแต่สุดพูดเลยครับแม่สิบสองยังท่องไม่ได้ ก่อนจะเลิกเรียน
แม่กอกาไม่มีตัวสะกด ตัวมามือดำแม่กงมีงองูสะกด แทงแรงปลิงงงแม่กมมีมอมาสะกด ลมแต้มมุมมอมงมสนามคำราม แม่เกยมียอยักษ์สะกด โปรยปุยเฉยลอยแม่เกามีวอแหวนสะกด กาวเปลวเปรี้ยวแมวแม่กกมีกอไก่สะกด ปักเด็กเมฆแฝกปากหอยทากมาริจา ก แม่กบมีบอใบไม้สะกด กราบบาบลาบดิบแม่คนมีนอนหนูสะกด จานบ้านหินคลานแม่กดมีดอเด็กสะกด แปดก๊าซตรวจขวดจรวดตำรวจผู้หมวด
สวัสดีครับน้องๆ คาบนี้เราจะมาทบทวนมาตราตัวสะกดกัน น้องๆยังจำได้ไหมครับว่ามาตราตัวสะกดมีทั้งหมดกี่มาตรา เก่งมากครับ มาตราตัวสะกดมีทั้งหมดเก้ามาตราด้วยกัน คือ มาตราแม่กอกา มาตราแม่กง มาตราแม่กน มาตราแม่เกย มาตราแม่เกว มาตราแม่กม มาตราแม่กด มาตราแม่กบ และมาตราแม่กก
มาตราแม่กอกานะคะ จะมีตัวสะกดก็คือกอไก่ ขอไข่ คอควาย แล้วก็คอระฆังค่ะ เช่นคำว่าเมฆ พริก แล้วก็นกค่ะ ต่อไปเรามาดูนะคะ การอ่านคำที่มีตัวสะกดมาตราแม่กกกันนะคะ เหมือนอย่างที่คุณครูบอกไปเมื่อสักครู่นะคะว่าแม่กกจะใช้กอไก่ ขอไข่ คอควาย แล้วก็คอระฆังเป็นตัวสะกดค่ะ เช่นคำว่าโลกนะคะ อ่านว่าโลก มีกอไก่เป็นตัวสะกด สุข อ่านว่าสุข มีขอไข่เป็นตัวสะกด นาค อ่านว่านาค มีคอควายเป็นตัวสะกด แล้วก็คำว่าเมฆค่ะ อ่านว่าเมฆ มีคอระฆังเป็นตัวสะกด แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขอไข่ คอควาย คอระฆัง สะกดนะคะ ก็จะอ่านออกเสียงเหมือนกับว่ามีกอไก่สะกดทุกคำเลยล่ะค่ะ ต่อไปฝึกเขียนคำนะคะ คำที่หนึ่งนะคะ ประมุข คำที่สอง พรรคพวก คำที่สาม ก้อนเมฆ คำที่สี่ ภาคภูมิ แล้วก็คำที่ห้า ยุคสมัย เรามาฝึกเขียนกันดีกว่านะคะ ประมุขนะคะ คำที่ถูกต้อง คำว่ามุขต้องใช้ขอไข่เป็นตัวสะกดนะคะ คำว่าพรรคพวกนะคะ คำว่าพรรคใช้รอหัน แล้วก็ใช้คอควายเป็นตัวสะกดค่ะ คำว่าก้อนเมฆนะคะ คำว่าเมฆใช้คอระฆังเป็นตัวสะกดค่ะ ภาคภูมิ คำว่าภาคนะคะ ใช้พอสำเภาสระอา แล้วก็คอควายเป็นตัวสะกดค่ะ แล้วก็คำว่ายุคสมัยนะคะ คำว่ายุคนะคะ แทนที่เราจะใช้กอไก่เป็นตัวสะกด เราก็ใช้คอควายเป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูมาตราแม่กบกันนะคะ มาตราแม่กบนะคะ ก็จะใช้บอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน แล้วก็พอสำเภาเป็นตัวสะกดค่ะ เช่นคำว่ากรอบรูป เชฟ แล้วก็คำว่ากบค่ะ เรามาดูนะคะ การอ่านคำที่มีตัวสะกดมาตราแม่กบกันค่ะ มาตราแม่กบนะคะ เหมือนที่คุณครูบอกไปนะคะ ก็จะใช้บอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน แล้วก็พอสำเภาเป็นตัวสะกดค่ะ เช่นคำว่าตอบนะคะ ใช้บอใบไม้เป็นตัวสะกด คำว่าบาปนะคะ ใช้ปอปลาเป็นตัวสะกด คำว่าเทพ ใช้พอพานเป็นตัวสะกด และสุดท้ายค่ะ ก็คือคำว่าลาภนะคะ ใช้พอสำเภาเป็นตัวสะกด เมื่อนักเรียนสังเกตนะคะ จะเห็นว่าอ่ะไม่ว่าจะเป็นปอปลา พอพาน พอสำเภานะคะ ก็จะอ่านออกเสียงเหมือนกับมีบอใบไม้สะกดทุกตัวเลยละค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูการอ่านคำที่มีมาตราตัวสะกดแม่กดกันนะคะ แม่กดเนี่ยจะเยอะสักหน่อยนึงนะคะ ก็จะมีทั้งตั้งแต่จอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชดา ตอปะตัก ถอฐาน ทอมุนโท ทอผู้เฒ่า ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอศาลา สอเสือ แล้วก็สอฤาษีนะคะ แต่ทั้งหมดนี้นะคะ ให้อ่านออกเสียงเหมือนกับว่ามีดอเด็กสะกดค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำที่ใช้มาตราแม่กดนะคะ เช่นคำว่าตรวจนะคะ คำว่าตรวจจะใช้จอจานเป็นตัวสะกด คำว่าบวชจะใช้ชอช้างเป็นตัวสะกด คำว่าการ์ดจะใช้ซอโซ่เป็นตัวสะกด แล้วก็คำว่ากดนะคะ จะใช้ดอชดาเป็นตัวสะกด แต่ทุกคำนะคะ จะอ่านเหมือนกับว่ามีดอเด็กเป็นตัวสะกดค่ะ นอกจากนี้นะคะจะใช้พยัญชนะตัวเดียวนะคะเป็นตัวสะกดดังกล่าวแล้วนะคะ มาตราแม่กดอาจจะต้องใช้พยัญชนะสองตัวนะคะ และพยัญชนะและก็สระเป็นตัวสะกดอีกด้วยนะคะอ่ะพยัญชนะสองตัวเป็นตัวสะกดก็จะมีคำว่าเพชรนะคะ เพชรพอเอะดอเพชรนะคะ ถ้าเป็นคำอ่านเราก็จะสะกดอย่างนี้ แต่จริงๆแล้วคำว่าเพชรนะคะ จะใช้ชอช้างแล้วก็รอเรือเป็นตัวสะกดค่ะ คำว่าบุตรนะคะ บออุดอบุตร ก็จะใช้ตอเต่ารอเรือเป็นตัวสะกดค่ะ คำว่าสามารถนะคะ คำว่ามาตรเนี่ยก็จะใช้รอเรือกับถอถุงเป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะต่อไปเรามาดูนะคะ การอ่านคำที่มีตัวสะกดมาตราแม่กลนะคะ คำที่อ่านออกเสียงด้วยมาตราแม่กลนะคะ นอกจากมีนอหนูแล้วก็ยังจะมียอหญิงนอเนน รอเรือลอลิง แล้วก็รอจุฬานะคะ เช่นคำว่าคน อ่านว่าคน คำนี้ใช้นอหนูเป็นตัวสะกดนะคะ คำว่าขวัญ ก็อ่านว่าขวัญ มียอหญิงเป็นตัวสะกดนะคะ แล้วก็คำว่ายานนะคะ มีนอเนนเป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีรอเรือ ลอลิง แล้วก็รอจุฬาเป็นตัวสะกดด้วยนะคะ เช่นคำว่าเนนนะคะ ใช้รอเรือเป็นตัวสะกด คำว่ากลนะคะ ใช้ลอลิงเป็นตัวสะกด แล้วก็คำว่าวานค่ะ ใช้รอจุฬาเป็นตัวสะกดต่อไปเรื่องน่ารู้นะคะ เกี่ยวกับมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรานะคะ มาตราตัวสะกดนะคะ ที่ไม่ตรงตามมาตราก็จะมีแม่กก แม่กบ แม่กด แล้วก็แม่กล ที่เราเรียนไปวันนี้นี่เองค่ะ สำหรับการอ่านคำที่มีตัวสะกดแม่กก แม่กบ แม่กล แล้วก็แม่กดนะคะ ควรฝึกอ่านและจดจำตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรา ตัวสะกดให้คล่องเสียก่อนนะคะ โดยอาจสอบถามจากคุณครูหรือว่าตรวจสอบคำอ่านจากพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถานนะคะ และพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ